พอมากเลยอ่ะ แต่งตัวซ้อมปะ สปริงไงต้องแต่งออกพาสเทลนิดนึง หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชินกับลุคนี้แต่ว่ากำลังพยายามเปลี่ยนลุคอยู่
เราอยากเปลี่ยนมั่งอ่ะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เล่นพอมากเลยเหมือนตอนแบบอยู่ในบ้านเลยเนอะ แบบเล่นกันเมาส์เราแบบไปนั่งฟังอะไรอย่างเงี้ย เออ
ต้นขอเวลาแป๊บนึงถือไมค์พูดไปก่อนขอเอาเข้าไปเปลี่ยนเสื้อ
แล้วทำไมต้องจับมืออ่ะเมื่อกี้ เยอะแล้วเริ่มเยอะเริ่มเยอะเดี๋ยวจะโดนด่าวันนี้ รอเขาเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึง ไม่ด่า อย่าให้เห็นทวิตเตอร์นะ ด่ากลับนะ อย่านะ <laughs> ไม่แหมเคยเห็นต้องด่าใครในทวิตเตอร์ไหมล่ะก็ไม่เคย ฮะ อะไรนะ ฮะ เคยเห็น อยากเห็นอุ้ยอย่าเลย เดี๋ยวจากงานที่เยอะๆอยู่ทุกวันนี้จะไม่มี นะ ก็ไม่ก็ขำๆเนาะไม่อะไรเนาะใช่ป่ะ ฮะ อะไรนะ ไอ้อยู่ไหนไอ้อยู่ไหนไอ้อยู่ไหน
ระบุชื่อกันเลยเหรอ
เขาฟินไงเขาฟินคนนี้เขาฟินที่สุด
ปากกระบอกกระเป๋า
อะไรอ่ะเป็นไง แล้วนี่สปริงแล้วนี่อะไรฤดูฝนเหรอ อะไรเนี่ย ก็ใส่ไปก่อนอีกเพลงหนึ่งค่อยถอด เหมือนดูแลลูกเลยว่ะ
Kacha อย่ายอม
อะไรนะ
เอาเลย
อ่ะ ฮะ
อย่ายอมอย่ายอม
ร้องเลยร้องอะไร